สวัสดีครับ สวัสดี FC ยาวเป็นตาเบิ่ง ลำเพลิน OFFICIAL ครับ มาเบิ่งนักดนตรีกินข้าวครับผมพี่น้อง พักยกพักเบรกครับผม
มันจะได้รู้จัก
แม่น มันจะได้หัด
ไปครับ อาจารย์หยังวะ
อาจารย์หยังวะ
อาจารย์วัด อาจารย์วัด โอ้ย
สวัสดีครับ
กำลังอีว่า กำลังอีว่า
ยาว
ครับ
ยาวมาก ยาว
กำลังอีว่าอาจารย์ กำลังอีว่าอาจารย์เบสได้หวัน เฮ้ย ออกเบสเด้อที่แรก อ๋อ อันนี้มือกลองสุดหล่อของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อย่างนี้กินเหรอครับพี่น้อง สู้ฟู
ถามเขาสิ
เอ้ย ก็ถามเขาอะล่ะ
ได้ยังกินครับพี่น้อง
เอ้ย กินครับพี่น้อง เนี่ย สาระบ่มีเลยพี่น้อง สาระบ่มี สาระ
ตามกูเลย
ได้ยังกินพี่น้องเลย
สาระ
ว่าไง
ใช่
มือบ่ฮอดไหม
ฮอดอยู่ โอ้
นี่นะ
สุดยอดมากเลย
แซ่บเลยเนี่ย
ของแท้
แม่น
ของจริง ของจริง ของจริงมากๆ
เออ ของจริงของมาก
เอ้า
เออ
ทำไมเนี่ย เป็นยังไง
บักกอกซับเอา
กอกซับเอา
ของจริง ของจริงมากๆ
พักเบรกครับพี่น้อง ช่วงพักเบรก
เห็นจากไปเลย
บอก ตาย
เฮ้ย
ก็ไปร่วงเพิ่นแล้วเพิ่นตกใจ เพิ่นไหลแหมาแรงแห้งเลย
บ่ได้ไปหยังดอก
โอ้ย เอา
บ่ บ่อยากให้เพิ่นว่าหรอวะ
เอาวะ
ใช่ ไปถึง เขาจะตอบไปกับแม่นเลยเด้
ห้ามเห็น ห้ามให้
ขอโทษครับ จะไปตัด
เพิ่นจะไปแต่
เขาอยู่ใน
ครับผม
เขาอยู่ในกฎ เขาอยู่ในสาวน้อย
ขอโทษ ขอโทษครับ
เพิ่นจะเอาไว้สะใภ้
สะใภ้
เออ 21 ฝากเรื่องของกลุ่มนำ
ครับผม ฝากพี่น้องนะครับ
อีกบ่โดน จัก
ฝากให้ อ๋อ อีกฝาก
เรื่องนี้แหละครับ
บัตร 149 บาทนะครับ หน้างานครับ
ห
น้างาน
ได้เท่าไหร่ก่อน
149 บาทครับ
ได้เท่าไหร่ก่อน
149 บาท
149 บาท
แม่น
คันบัตรกลุ่มออนไลน์ดีน่ะ
จังหวะได้บัตร
ขึ้นเลยจังหวะ
มันบ่ลืมกันหรอก
เออ บ่รู้เด้ เห็นบ่นี่ เออ ผู้ติดตามบอสโจ เออ เห็นบ่ เฮ็ดหยัง
เออ อันนี้ติด
ฮะ
อันนี้ติด
เต็มๆ เลยนะ บ่ว่าจะข่อยดอก เจ้าเอื้อน
อย่างไปติดหยัง
บ่ติดเลย
อ่านภาษาลาวบ่เป็น
แม่น
แล้วไป
รู้จักคำว่าเฮเด้ อีหลี
เฮ้ย การได้เราเว้าเดินมา
อีหลีมันรู้จัก
ครับ
AI ไหม รู้จักเลย
บ่รู้จัก
เนี่ย มันสิอ่านแต่ภาษาอังกฤษ
แม่น ก็ธรรมดาล่ะ
คุณภาค
ถ้ามาเห็นอ่านภาษาอังกฤษก็อ่านได้
คุณพระรับประทานสา
คือหยังรู้ปะ
คือหยัง เขาไปเบิ่งเด้อ เขาไปเบิ่งเดอะซีรีส์เด้อ
เออ
มาไหมครับ
มากินข้าวไอ้
มาไหมไอ้
ลาบเด็กนี่ลาบเด็ก
ไอ้ก้อยเองกับมือนี่นี่
สุดยอดเลย
จำบ่ข่อยว่าอยู่
ไปหยัง
บ่แซ่บ
เอาแล้วก็ถืกหัว ย้ายไปย้ายมาถืกหัวกันได้ว่า
เดี๋ยว
บ่ได้กินง่ายดอก ย่างเข้าไปเข้ามา
เพราะแสดงว่าสิออกไปเซเว่นนี่
ตอนที่ 2
โทรไปหาก็บ่อยากรับ
ก็บ่ตอบ
ติดหยังเงาะอันนี้ เงาะ อันนี้ติดหยังนี่เงาะ อันนี้ติดหยังนี่
ตอนที่ 2
ครับผม
ประมาณนี้นะ
เพื่อนต้อมก่อนเต้ย
ก่อนเต้ย
พบกับมือกลองใหม่นะฮะ
สุดยอด
แล้วมื้อนี้ให้พี่น้องมึง
ครับผม
เอ้ย
เอากุหลาบขาวก่อนดิ
มากันอย่างนี้เลยป่ะ
เอาหากินจังซี่แล้วเนาะ ใครอยากเมืองก็มาเมืองสองบาทลำเพลิน OFFICIAL เด้อ
แม่นครับผม มาให้กำลังใจกันพี่น้อง
สาวน้อยลำเพลิน
ยานเตาเนี่ยตื่นดอก นอนอยู่ เราบ่ถ่ายดอก เราบ่ลงมาถ่ายดอก
เห็นบ่ โอ้ มา ไอ้มาหา
มากินก้อยครับ
เอาบ่แบบอ้อมมังสีขาด
แม่นบ่ มันไกลเนาะ
เอ้า
ถ้าย่างก็สิว่าไกล
เขายังด่า เอ้า แต่ก่อนทำไมถ่ายคลิป ทำไมถ่ายคลิปบ่อยจังเลย ร้อนเงินครับ
สุดยอดเลย
ผมร้อนเงินไหม
แม่น
ถ้าผมขยัน ผมก็แสดงว่าผมบ่มีเงินใช้
แม่น
มันนี่ก็คือบ่มีเงินใช้กัน แต่ว่า
แม่น แล้วก็
งานมัน เราต้องทำงานก่อนไง
งานดีเงินเดือน
งานที่หนึ่งอะ จังได๋จังได๋
แม่น
เออ เอาไปใส่นี่แล้วมันขมขึ้นเนาะ เฮาแช่
งานคือเงินครับ งานคือเงิน อย่าไปซีเรียสอะไร
งานหลักนี่งานหลัก
แม่น งานหลัก งานหลัก
เป็นนักดนตรีมันมือยูทูบเบอร์
แม่นครับ
คำว่า
ใช้จักรยานในการขี่ได้ไหม
แม่น
เดี๋ยว
วิจารณญาณในการรับชม
มันก็ขอเจ้าตรงๆ เจ้าก็บ่ให้อีกอะ
ให้อีหยัง
เงิน ผมก็ต้องหาตัวบัด
เออ
เออ มันก็ไปย่างขอให้เจ้าตรงๆ เจ้าก็บ่ให้ของข่อย
ทำไมไม่ถ่ายคลิป มานอนนำข่อยแล้วเจ้า เจ้าอยากรู้จักชีวิตข่อยมานอน
เออ
ทำไมไม่ถ่ายคลิป ทำไมไม่ทำนู่นทำนี่
แม่น
ที่ได้รู้จักชีวิตข่อย
แม่น นี่แหละชีวิต
แม่นเพราะว่าเขาก็มีภาระหน้าที่
ศิลปิน แม่น แต่ละคนบ่ แม่น
ปฏิบัติงานของแต่ละคนบ่คือกัน
แม่น บ่คือกัน
เออ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองว่าเราทำอะไรบ้างแต่ละวัน
ครับผม
ผมบอกให้พี่น้องเอฟซีได้ฟังเลย
ครับผม
กับคอมเมนต์บางเทื่อมาเนาะ คอมเมนต์ทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ผมบอกว่าพ่อโจเปิดรับสมัครแอดมินอยู่
มาเฮ็ดเลย
แม่นครับ เนี่ย
ลองมาเบิ่ง ลองมาเบิ่ง เออ
ลองเบิ่งครับ เดี๋ยว
คอมเมนต์ดีๆ มา
มาเลยครับ
มาเบิ่งครับ จากหู
มีหอดเงินเดือนให้พร้อม
ทุกคนมีหน้าที่การงานของตัวที่ต้องไปทำในส่วนหน้าที่ของงานของเขา
ครับผม
เหมือนอย่างบางทีผมไม่ค่อยมีคลิปหรืออันนี้เขาก็มีหน้าที่ของเขาในจุดจุดนั้น
ครับ
ถ้าคุณอยากเห็นในจุดที่ว่าคุณมาเนี่ย
แม่น
ที่
ครับ
บ้านแพงแล้วมากรอกใบสมัครว่าขอเป็นแอดมิน
ครับผม แต่ว่าตรงๆ ปะ
แม่น
ตรง
ๆ แม่นแล้วนั่งเบิ่งคลิปอยู่เฮือนซื่อ
แม่นเนี่ย
นี่แหละปัญหามัน
เฮาอ่อนหลาย
แม่นบ่ครับ
จังบ่
เฮาอ่อนหลายก็ใส่ให้เฮาคัก เฮาแข็งก็ว่าเฮาจังซั่น คนหนึ่งคนไม่สามารถเอาใจคนทั้งโลกได้
เท่านั้นแหละ
ทุกมื้อนี้บ่หัวซาแล้วล่ะ เซาหัวซาแล้ว เซาหัวซาแล้วนะกับ
ครับผม
คอมเมนต์ลบๆ นะ
ครับผม
ตอบโต้เนี่ย อย่าให้เขาเจ้าเขาไป อย่าไป อันนี้เขาเอิ้นว่า
อย่าปล่อย
ให้มันเข้าใจในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุด
ครับผม
อย่าไปเว้าเองเออเอง แล้วก็กลายลามเป็น ผมเคยเจอแล้ว
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะสร้างความแตกแยกกันทำไม ทั้งๆ ที่
ใช่
คนอยู่ในองค์กรเราก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
วงหนึ่งวงสอง ผมมาแข่งกันเพื่อหยัง อยู่นำกัน
แม่น
ผู้บริหารผู้เดียวกัน
แม่น
เห็นบ่
สิมาแข่งกันเฮ็ดหยัง
ไม่มีใครแข่งใครหรอก มีแต่หมู่เจ้าเราเว้ากันเองเอาคนโลกขึ้นมากันเอง
คิดไปเอง
เว้ากันเอง เพื่ออะไร
เพื่อแตกแยกไง เพื่ออะไร เพื่อแตกแยกกันแหละ
เพื่อสร้างความแตกแยก
แม่น
ศิลปินในวงเขาก็เว้ากันทวนๆ อยู่ เจ้าของก็มา
บ่ โอ้ย
เว้ย เว้าโลดนะ โอ้ย
อ๋อ เลยบ่าย บางทีนะ ใช่
เออ บางทีเอา
ศิลปินเขาบ่ได้เป็นหยังกันเลย
แม่นครับ
แม่นแม่น
แล้วก็ส่วนมาก แล้วอันนี้ผมบ่ได้เว้าพื้นผู้ใดนะครับ แต่ว่าผมเห็นมากับตัว
ผมพูดเพะ ผม
ผมเว้าพื้นหมู่เจ้าแหละ เออ
ก่อนสิเทพื้นต้องมีปูน ได้ก่อน ต้อง
อันที่เว้ามานี่บ่ให้ซังกันนะพี่น้อง เว้าอยากให้รู้จัก
มันสิแข็ง เสริมเหล็ก
แล้วก็ศิลปินเขาบ่ได้เป็นหยังกัน แล้วก็มีแต่พวกแบบ บ่เป็นพวกนะ
มีมาอีก
พี่น้อง FC
มีมาอีก 3 โลเนื้อ ฮัลโหลครับ ว่าจังได๋ครับ
พี่น้อง FC เว้ากันเอง
ฮะ
เว้ากันเอง
มีแต่ FC ไปขายกันเอง
เออ เว้ากันเองแล้วก็ไปว่ากันเองแล้วก็มาโยงใส่ศิลปิน
คุณไม่พอใจศิลปินคนนี้ก็ ครับ เพื่อจะไปให้ศิลปินคนนั้นคิดกันเพื่อ
ครับ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าสร้างความแตกแยก
แต่มันสิมีศิลปิน เออ มันสิมีพวกพ่อฮักแม่ฮักที่รักศิลปินไม่ถูกทาง แม่นอยู่เจ้าซัพพอร์ตเขา ซัพพอร์ตแล้ว คุณมีข้อแม้กับเขาอันนั้นอันนี้ เจ้าทำไมลูกเกลียดให้เขา เอาเลยเด้อบัดนี้ ผ่านแล้ว เริ่มอันนี้
ครับผม
ไปเจอมาแล้ว
หมู่หนึ่งเขาอ้าปากหาวซื่อ เอาละ จ้องเขาละ
แม่น
เออ ศิลปินเขาก็มาเฮ็ดงาน
เออ
หาเงิน อยู่มาอยู่อีหยัง
เอ้า เจ้าของคลิปบ่ได้เว้าจักคำ
เออ บ่ต้องเว้าดอก ตู้
บ่ต้องเว้า ข่อยเว้าอย่าง
ข่อยจะลง
ข่อยเอออย่างเดียว ข่อยครับอย่างเดียว
สนับสนุน
แม่นครับ
บ่ต้องเขามาเมืองก็เมืองอย่างอื่น
ไปเบิ่งคนที่เจ้าของมักดี
ปลาโลมาว่ายน้ำ ผมสิจมน้ำตายเลย
ของแท้ อันนั้นแหละครับพี่น้อง
ไปจับปลาจมน้ำมื้อนั้น
แล้วที่เรา
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
ฝากพี่น้องท้ายคลิป
เออ ฝากพี่น้องท้ายคลิปครับพี่น้อง
นั่นแหละครับ
วันที่
คลิปนี้ บ่ได้เว้าให้ผู้ใดมาว่ามานั่น ผู้นั้นผู้นี้ คืออยากให้พี่น้องเข้าใจกันและกัน ว่าศิลปินผู้นั้นเขานิสัยเป็นจังซี่ จังซั่นจังซี่ ให้เข้าใจกันและกัน เข้ามาคอมเมนต์ ก็เข้ามาคอมเมนต์ในทางที่ดี แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อสิให้กำลังใจกัน เพื่อสิให้ตุ้มกันเข้า บ่แม่นแตกแยกออก
แต่ว่าถ้าบ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง
บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง เลื่อน เลื่อนไป
ครับผม
เออ ตอนนั้นแหละอย่าให้บอกดู๋ ส่ำนี้นะครับ
จบ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ครับ
มากิน
ขอบคุณครับ
หากินง่ายเนาะ นั่งซื่อๆ ก็ได้คลิป